สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนัทก็จะมานำเสนอสูตรการทำขนมจีบค่ะ ซึ่งนัทได้มาอบรมกับโครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนาจังหวัดนครปฐมร่วมกับบริษัทยันวอยุนคอร์ปอเรชั่นกรุ๊ปจำกัดค่ะ เรามาดูส่วนผสมหลักของวันนี้ค่ะ ไข่ขาวของไข่ไก่ น้ำตาลทราย เกลือป่น พริกไทยป่น เห็ดหอมหั่นเต๋า ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม น้ำมันงา แป้งมันสำปะหลัง แผ่นเกี๊ยว กระเทียมเจียว หมูเด้ง มันหมูบด หมูบด ทุกท่านเตรียมวัตถุดิบพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเช่นนั้นเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ผสมหมูบด มันหมูบด และหมูเด้งให้เข้ากันขั้นตอนที่สองนะคะ ใส่น้ำตาลทราย เกลือป่น พริกไทยป่น แป้งมันสำปะหลัง และไข่ขาวเข้าด้วยกันจากนั้นนวดจนเหนียวไม่ติดมือค่ะ นวดจนเหนียว จากนั้นจึงฟาดเพื่อให้เนื้อหมูเนียนเข้ากันดีค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ ใส่น้ำมันงาค่ะ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ผสมจนเนื้อเนียนเข้ากันดี พักส่วนผสมไว้ประมาณ สามสิบ นาทีในตู้เย็น และเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ จึงนำไปแช่ในตู้เย็นไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะครบเวลาครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราจะตัดแผ่นเกี๊ยวนะคะ ให้เป็นวงกลมค่ะ แล้วนำหมูที่หมักไว้นะคะ มาวางไว้ตรงกลางค่ะ จากนั้นจับจีบห่อค่ะนำเห็ดหอมแช่น้ำหั่นเป็นเต๋าเล็กๆ นำไปแปะหน้าขนมจีบ ขั้นตอนที่หกนะคะ นำขนมจีบไปนึ่งประมาณ สิบ นาที หรือต้มประมาณ ห้า นาทีค่ะ แต่วันนี้เลือกที่จะต้มนะคะ มีเคล็ดลับเล็กน้อยนะคะ เราจะใส่น้ำมันลงไปในน้ำเดือดสักนิดนึงค่ะ เพื่อให้ขนมจีบของเราไม่ติดกันค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จัดเสิร์ฟโดยโรยกระเทียมเจียวค่ะ และทานคู่กับชิคโชตราเด็กสมบูรณ์ รับขนมจีบร้อนๆสักจานไหมคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับมือใหม่หัดจีบ ที่วันนี้ได้เรียนรู้เทคนิคดีๆในการทำขนมจีบ และการจับจีบอย่างสวยงาม อย่าลืมนำเทคนิคนี้ไปลองใช้ที่บ้านกันนะคะ และท่านสามารถติดตามหลักสูตรการอบรมที่น่าสนใจต่างๆ ที่ช่องทาง Facebook Fanpage YouTube ของโครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนาจังหวัดนครปฐมค่ะ แล้ววันนี้นะคะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษง่ายๆสำหรับการทำขนมจีบอยู่ท้ายคลิปค่ะ คลิปหน้ามีสิ่งที่น่าสนใจอย่าลืมติดตามรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ